สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับหลวงพ่อพัฒน์ปุณตะกาโมนะ ปุญญกาโมพูดผิดปุญญกาโมหลวงพ่อพัฒน์นะ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ พระปิดตาสังกระจายพิมพ์ใหญ่ รุ่นเศรษฐีมหาลาภนะครับนี่ พระปิดตา อย่างนี้แต่จริงๆเป็นทรง เป็นทรงสังกระจายเนาะเป็นถ้าออกทรงเนี้ยแต่จริงๆก็เรียกพระปิดตาไม่ใช่พระสังกระจายพระสังกระจายก็จะนั่งอ้วนๆเฉยๆเนาะ นี่ด้านหลังเป็นยันนะฮะด้านหลังเป็นยันมือสวยมากมือสวยมาก อันนี้น่าจะเป็นเนื้อพวกก้นครกนะ สวยเลยอันนี้หลักร้อยนะใครชอบ add ไลน์ ID มาได้มีโค้ดด้านล่างด้วย16169นะน่าจะ169 169เลข169แล้วก็มีนี่ คล้ายๆเป็นโค้ดอะไรสักอย่างอะผมมองไม่เห็นนะมองไม่ชัด169แล้วมี number นะน่าจะสร้างประมาณ 1,000 องค์หรือเปล่าเนี่ย พอโค้ดเลขน้อยอะเลขหลักน้อยนะ สวยงามนะครับ องค์ประมาณ3 เซนได้ประมาณ3 เซนผมเดาว่าประมาณ3 เซนนะ1 2ประมาณ3 เซนครับ <coughs> กว้าง2 เซนประมาณนี้ องค์ใหญ่เหมือนพอได้เหมือนกันนิดหน่อย ไม่ใหญ่มากนะกำลังดีสำหรับผู้ชายนะ ครับมีองค์เล็กองค์หนึ่งสำหรับผู้หญิง นี่ นะฮะ ไปคู่กันเลยก็ได้นะไม่แพงครับ เดี๋ยวลงราคาไว้ให้เนาะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ไปกดสั่งซื้อได้หรือว่าจะ add ไลน์ ID มาก็ได้นะ ได้ทุกอย่าง สวยงาม หลวงพ่อพัฒน์นี่ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับฝากกด Subscribe ด้วยไปก่อนครับสวัสดีครับ